ครับผมหนุ่มชีวาส ไรซิ่งมวยไทยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2-3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
เอเวกรุ๊ปครับ
มาอยู่ที่นี่แล้วเนาะมีใครเป็นผู้ซ้อมบ้าง
ครับผม มีโยธินเพชรแสนชัยแล้วก็เยอะๆครับ
ก็เพื่อพี่ๆน้องในค่ายอยู่กันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุ19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
181ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
66 67ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับสิงห์บนนะเคยต่อยกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเคียงกันต่อยเขายัง
ก็ดูมาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้มาเจอสิงห์อุบลวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดินถึงตัวตามสไตล์ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ไว้ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเจอกับ
เพชรอันดาครับ
ไปกันบ้าง
ชนะน็อกผม
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
131ครับ
131วันนี้ต่อย134เลยเหรอ
ครับผม
โตขึ้นหรือว่าไง
โตขึ้น
ก็เลยปล่อยขึ้นมาเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ครับ พอดีครับผม
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ร่างกายไฟนี้
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ประมาณ6 โลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
60-70 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยผมวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ